สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะคะ การใช้คำพูดในในการเจรจานะคะ การเข้าสังคม การที่เคลื่อนไหวนะคะ การอยู่ไม่ติดที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ สำหรับชาวธนูก็ถือว่าถูกโฉลกการงานมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่ามีข่าวเรื่องการเดินทางเกิดขึ้น หรือมีการที่ต้องเดินทางระยะใกล้ระยะไกลนะคะ เพื่อเอ่อทำงานนะคะ ก็จะได้รายรับเข้ามาเพิ่มเช่นกัน สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ชาวธนูจะมีเกณฑ์ได้เดินทางแล้วเจรจาไปด้วยนะคะ ทั้งการเดินทางและก็การสื่อสาร ก็อาจจะทำให้คุณได้พบเจอกับ partner หุ้นส่วนใหม่ๆ ใครที่ทำธุรกิจนะคะ อาจจะมีข่าวให้เดินหน้าธุรกิจไปได้ดีมากขึ้น การเงินนะคะ ช่วงนี้เงินเข้าออกจำนวนมาก อาจจะไม่ถึงขั้นติดลบนะคะ แต่ก็เป็นช่วงที่ต้องบริหารค่าใช้จ่ายให้ดี บางรายก็จะได้ใช้จ่ายเรื่องยานพาหนะ เรื่องการเดินทางนะคะ เรื่องของการลงทุนนะคะ ในสัปดาห์นี้สุขภาพอาจจะมีป่วยทางกายบ้างนะคะ การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเส้นเอ็น ต้องนวดหรือว่าต้องตรวจเช็คนะคะ เป็นช่วงที่ต้องถนอมร่างกายให้ดี คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เดินทางแล้วพบคู่นะคะ หรือว่าบางรายก็ยังไม่ลืมความรักเก่านะคะ อาจจะยังวนเวียนกวนใจอยู่นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องพูดเคลียร์กันนะคะ ถ้ามีปัญหาก็อาจจะมีการแบ่งเวลาเพื่อหยุดพักร้อนนะคะ หรือว่าใช้เวลานอกบ้านร่วมกันหาเวลาช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าทานอาหาร หรือมีเวลาส่วนตัวให้กันนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ